เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถใช้งานนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งครับ เอาไปขับใช้งานคุ้มๆในราคาเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง ใส่แคมป์ใส่ครอบครัวไม่ควรพลาดครับนั่งสบายขนของได้เยอะออกเที่ยวออกทริปต่างจังหวัดเหมาะๆเลย รถสภาพดีพร้อมใช้ได้อีกยาวครับสีสันสวยเงางามคันนี้ลงเครื่องมาใหม่นะครับลงเครื่องมาใหม่เป็น Toyota หนึ่งจุดแปด ครับขับดีวิ่งดีซ่อมง่ายอะไหล่ถูกครับ Toyota เครื่องแน่นๆเลย เครื่องมาใหม่เปลี่ยนสายพานให้ใหม่ด้วย ใช้กันอีกยาวครับรถอายุเยอะแล้วก็ต้องมีซ่อมบำรุงกันบ้างในคันนี้เจ้าของก็ทำให้เรียบร้อยใช้กันอีกยาวๆคุ้มๆ สี่หมื่นห้าพัน บาท กับเชฟโรเลตซาฟิล่านะครับ บอดี้บางๆครับคันหน้าเดิมไม่มีรอยชนหนัก ตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนภายในยังสะอาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ไปขับใช้งานคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ภาษีสิงหาหกแปดครับปีหน้ายาวๆเต็มปีเลยทีเดียว ล้อแม็กกับยางนอกหนาๆใช้ได้อีกยาวเบาะหนังไม่ขาดกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แอร์เย็นเพลงดัง สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองคันนี้อยู่เมืองพิษณุโลกเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ภายในยังสวยสะอาดห้องโดยสารสภาพดีครับสวยๆใหม่ๆฟูๆ เบาะไม่ขาดไม่แฟบเบาะพับเรียบได้ครับพับนอนได้สบาย สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ